อิหยัง
อือ
เจ้ากินอีหยัง
เนี่ยเน่า
ฮะ
เนี่ยเน่า
เน่าจังไหนซื้อมาสดๆแดงยังครึ่งอยู่เนี่ย โอ้กระเปียงเหรอ
แม่นหยังน้อบาดนี่
เอ้า เปิดกล้องไปเนี่ย
โอ้
เอ้า
หลักซิมเข้ามาไง
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ บอกพี่น้องเพิ่นติล่ะ
สวัสดีครับพ่อกับผมอีกแล้วเฮียตั้มหำต่ง Channel กับอาจารย์อ๊อด
หลอยสีหรือว่าลืบดาครับคือเก่าครับผมมื้อนี้มี พี่น้องปองปายเพิ่นมาเล่นน้ำครับมาจากอุบลครับผม
ครับสวัสดีครับ
มาจากอุบลเลย
อืมอ้าวรายงานตัวนะครับ
แนะนำตัวเลยครับ
ตัวครับฝากช่องบ่าวบุญสาวยโส Channel นี่นะครับ
บ่าวบุญสาวยโส
ฮะ
บ่าวบุญสาวยโส Channel ครับ
ทั้งเบา
บ่าวบุญ
ทั้งสาว
สาวยโสครับเพราะว่าสาวยโสครับ
อ๋อนี่ซื้อเมีย
ซื้อเมียครับ
โอ
เมียเมียน้อยให้เมียหลวงอ่ะ
้
เมียหน่อยครับ
มีจะ มีจะคน
ฮะ
มีจะคน
เมียหน่อยครับเมียหน่อยก็ต้องมีสองเนาะก็มีเมียเมียใหญ่นำ
มีหน่อยกับใหญ่เห็นวะ
แม่นครับ
เออ
โอ้สุดยอดเลยเจ้าเนี่ย
สุดยอดสุดยอดนะครับมื้อนี้เพิ่นได้มาจากช่อง
ครับ
อิหยังก่อน
บ่าวบุญสาว
บ่าวอุบลสาวยโส
Channel ครับ
บ่าวอุบลสาวยโส Channel ครับผมเออมื้อนี้เพิ่นมาเล่นมายามน้ำ
อ๋อเจ้านี่อยู่อุบล
ครับผม
อืม
เมียนี่อยู่ยโสโอ้เข้าใจแล้ว
ยโสครับก็เลยก็เลย ร่วมตัวกันเป็นบ่าว
เออ
บ่าวอุบลสาวยโส
บุญ Channel ครับ
โอ้สุดยอดครับผมอืมโอ้ดีใจหลายครับเพิ่นมาเล่นน้ำครับผม
มื้อนี้มา ได้
เพิ่นก็มีแนวมาย่ามมาตอนครับเออมาตอน
นี่ มาตอน
บ่แม่นมาตอน
เมนูอิหยังนี่ เสือ
เสียห้องให้
อาหารสิงโตอาหารสิงโต
หาจิงโตครับ
โอ้ยก็จะห้องให้อีกแล้วเด้
จุอีกแล้วอาจารย์ออด
อบัดนี้ข่อย
อาจารย์ออดมักจุเดี๋ยวสิให้เพิ่นซอย
มื้อใดก็เจจะเสียห้องให้
ให้เพิ่นซอยกินเลยเอาอ่ะ
มา
เอา
ลุยเลยครับ
ดูนะครับจะแสบเหมือนกันครับพี่น้อง
เอาเลยครับอันนี้ ลวกก็มีครับอันนี้
บวกกันมี
ผ้าขี้ริ้วลวกก็มีครับ
อ่ะข้าวข้าวเหนียวข้าวเหนียวเสือเอานี่
ข้าวเหนียว
โอ้ เขาเอาไว้ที่หลัง
โอ้ เอาเลยเด้อไอ้
เนื้องามเลยครับ
เอาเอาเลยครับเต็มที่เลยครับ
แก้วไอ้คมๆ
แจ่มคมนะครับเป็นสูตรสาวยโสครับแบบ
ครับ
ผม ขออนุญาตจำก่อนนะ
ผมลำครับ
เอา สาวยโสไปทางไหนเดี๋ยวนี้คือบ่เห็น
สาวยโส
นี่ถ่ายถ่ายกล้องให้เพิ่นอยู่นั่น
สาวยโส เบิ่งกล้องให้อยู่ครับ
โอ้ย
มาผมเอาก่อนเลยเด้อพี่น้อง
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ตะวันมันมานั่งนำ
อือหือ
ตอนใหญ่ๆโลด
เอาไงหรอ
เออ เนี่ย
เนี่ยเนี่ยสดแล้วครับพี่น้อง
นี่ครับ
จะแสบเจ้าบีมโคมครับ
จุอีแล้วครับเออ ก็จักว่าจะเฮ็ดจังไดเนาะ เพิ่นซื้อมาฝากมาต้อนก็ต้องต้อนรับเพิ่นกินน้ำเพิ่นครับผม
อืม อืม เนี่ยเนี่ยบ่ค่อยหยาบมื้อนี่
เจ้าบีเจ้า
ตัวนี้ก็เป็น
ขวมันลวก
สามสิบกีบ
บ่โดน
สามสิบเกียร์กับลวกครับเดี๋ยวซอยเนี่ยตามกับแซ่บๆเหมือนกันนะครับพี่น้องสุผู้สุคน
อืม
อือหือ
อืม
เนี่ยก็นุ่มครับ
อือหือ
อืมยัง
ผักขี้ริ้ว
ขี้ริ้ว
ผักทุเรียน
ตัวทุเรียน
อ่ะขอชิมนิดนึง
คำใหญ่ๆโซ่เพิ่นเด้อ
เอาเลยครับคำใหญ่โซ่พี่น้องครับแซ่บเหมือนกันครับ
มากินน้ำกันนะครับ
มาครับแซ่บๆครับพี่น้อง
อืม อืม
อันนี้เพิ่นขับรถมาจากบางนาวันนี้พี่น้อง
บางนาตราดครับ
เพิ่นเฮ็ดงานมาเฮ็ดงานอยู่นี่เนาะอ้าย
แม่นครับก็เลยจะมาฝากช่องนำเฮียตั้มเนี่ยนะครับกับอาจารย์อ๊อดหลอยสีนะครับ
ครับผม
ก็ติดตามมาดนนะครับ
อืม
แต่ผมมีโอกาสมา เยี่ยมยามมาเล่นมาน้ำเพิ่นครับ
ว่างก็มาโลด
มาแซ่บๆครับ
อืม
เบิ่งลองเบิ่งเนื้อเสือนี่ครับสดๆแดงๆนี่ครับ
อืม
แซ่บบ่ กับแจ่วโค้งๆ
บางๆกับเขามาเล่นน้ำกัน
ครับครับ ผักก็มีหลายอย่างครับ
อืมมาเคลื่อนซ้ำในกินก่อน
ผักเพียบผักกาดใบบัวบกมีหมดครับ อืม อืมแซ่บอยู่
นี่แหละครับพี่น้องคนอีสานไปใส่ไก่มวน บ่มวนแต่น้ำอาจารย์อ๊อดนี่นะ
อ้าว ไม่ยากหยังเขาข่อยอีก
เมาดูพอด
เมาข่อยบ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้บ่ได้ได้ล่ะ
บ่สั่งยังได้แล้วเขาแม่ไปขายอยู่
อันนั้นแม่ข่อย ข่อยก็รักดูอยู่แม่ข่อย เอาเรื่อยอยู่
อืม
ยามบ่มีเงินซื้อเหล้าข่อยก็ไป เปิดเอาในเหล้าแล้ว เราก็เหล้าไม่แต่ของเนาะ บิจานหยัง
เราก็เล่าเจ้าของตัวเนาะ
เออ
รักก็รักของเมียเจ้าของตัวเนาะ
อืม ลักไก่ก็ยังลักไก่แม่เจ้าของ
อือหือ โอ้ผู้ใดเฮ็ดแก้วนี่อ้าว
นี่เด้
ป้าสุดยอดพี่น้อง
สุดยอดบ่ครับ
จานมันก็ฝีมือดีครับ
อือหือ
อาจารย์นอนกินกินเขานะครับ
เขา หืม
อาจารย์นอนบ่กินเขาเสีย
บ่ได้กินเพิ่นดอกเขา
เขามันยังล่ะข่อยเคยกินมาแต่น้อยเท่าไงล่ะ
แซ่บบ่ครับ
แซ่บๆครับ
เออ
เขาบ่
กินหลายๆกินหลาย
เขาบ่อยากอยากอยากแต่เขาบ่
เขาบ่อยากจากถ้าเขาคือว่าเนี่ย
อืม
ครับนี่มันกลับเป็น นี่แหละพี่น้องกวางโป้บ่หากันโอ้ย เอาสร้อยตอนบอกใหญ่ๆแม่ข่อยอีกนะนะ บอกแดงๆนะ
แดง
อืม
คำโอโอ
ตับหวานบ่
ตับหวานเฮามีบ่
นี่ตับหวานมีอยู่เด้นี่
เว้ย
โอ้เนาะ
อืมนี่ครับ
บ่บวกเว้ยคุณครับอู
โอ้
้
สดๆเลยครับตับหวาน
ตับหวาน สดกว่านี้ก็อยู่ในโค้งเนาะครับ อือหือ
เอาเลยเอาเลยตอนใหญ่ๆตอนใหญ่ๆ
อือหือ
อือ หือ
อือหือ
โอ้ยขอเอาควันนะ
เอาเอาเอา
เอาควันเอาควันเอาควันโอ้ยสั่นแห้ง
โอ้โหโอ้โห
สั่นอยากกินตับ ตับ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 กับอืม
เอ้า
อืมเอามาหยังแจ่วเป่าเขาเศร้ากินแล้วเราซุมื้อนี่
นี่เฮ็ดคือคนเมาหลายเอาโอ้ย
บ่ได้เมา
เออ
ก็กินตับ
เออเอาเฮ็ดคือคนเมาเนี่ย อ๋อ
อืม
อืม
เป็นจังไดครับอาจารย์ออด
สุดยอดสุดยอด
สุดยอด
หวานจ่วยๆมันวะ
มาพี่น้องมา
ตับหวานนี่นี่
เบิ่งเบิ่งชิมเบิ่งเบิ่ง
เอาเอาคำใหญ่ๆเอาเลยเอาเลย
มามา
เดี๋ยวอาจารย์ออดจิตัวว่าหวานมันจะแม่นบ่แม่นครับเนี่ย
นี่เดี๋ยวจะว่าไอ้ตัวอืม
สดเด้งๆนะครับ แจ่วมันขมๆแบบ ลาบยโสเนี่ยสูตรยโสมันต้องขมๆกับแจ่วเนี่ยครับเนี่ย นี่เด่นนิดนึง
งวม มื้อนึงก็ตกล้อครับ
อืม
มื้อนึงก็ตกล้อครับมา เขานั่งกินข้าวจังซี่ล่ะ
หืม อืม
แต่ว่าเขาให้ข่อยไปซื้อ ข้าวเหนียว อยู่ร้านลาบ
นั่นลาบยโสอืม
ร้านลาบ ยโส
ครับ
โอ้ข่อยคนบ่ฮู้หนังสือเนาะเขาว่าอยู่ปากซอยว่าซั่น ก็ไปเห็นบ่เห็นป้ายยโสจักเที่ยเนาะ
ไปยังไงบัด
ไปนั่งแล้วทั่วไปเลยเนาะ
ยิ่งยาวหอดจะจะโสเลย
มันจะโสเลยสองมื้อแล้วกลับมาได้ข้าวเหนียวมา
เข้าบวชซ้ำ
ปลาบู
เข้าบวชบ้อมกลับมา
เออได้มาสามห่อ ห่อละห้าบาท ค่ารถพันกว่าบาท โอ้ย
คุ้มบ่มัน
มันก็บ่คุ้มแล้วที่จังซี่
อือหือ
โอ้ย
หวานนี่ดีวะ ครับหวานนี่หวานสมซื่อเลยพี่น้อง
เอาอีกกันครับอืม เอาว่าเจ้า
บัว
หืม
บัว
เป็นหยัง
ย่าน
ย่านหยัง
บาด
มาพี่น้องมามามา
ร่องข้าวเหนียวมึงให้จานออดนะครับ
ครับ
กินข้าวเด้อครับพี่น้อง
เอาละเอาละเขาผมไม่ย่านครับ เคยกินแล้วเขา
ลอง
อือหือ
อืม
อืม
มาพี่น้อง
ดิบก็มีสุกก็มีเด้อครับเด้อ ใครอยากเมนูใดก็
ตุ้ยครับยังไง
ผู้ใด อยู่ใกล้ๆมากินกันได้บ่
ได้ครับ
อืมเอิ้นเพิ่นมากินน้ำแหน่ผู้อยู่ผู้อยู่ใกล้ๆ
อืม
มาเด้อครับพี่น้อง เพื่อจะมาหาเฮียตั้มหาอาจารย์ออดมาหาได้ครับ
อยู่หม่องใดเฮาอยู่หม่องใดโอ้ลมแห้งแท้วะ
ครับ พุทธมณฑลสายสี่ครับซอยปทุมลมสิบเก้าครับ
ครับผม
แม่นครับผมอืม
ว่าผมอยู่บางหน้าขี่รถ ขามฟังมาเลยครับ
อืม
เจ้าขึ้นมาเถอะ
คอยก็ถามคนมาเรื่อยๆว่า
โอ้เราเก่ง
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดเลยครับ
ทีมงานเฮียตั้มอยู่ไสเฮียอาจารย์ออดอยู่ไส
อาณาจักรร้อยสี่
อาจารย์อาจารย์จักร้อยสี่
ครับผม
หมองบำบัดหีนะผมไปบำบัดหีนะครับ
ครับ
สุมันวัดหีนี่อยู่นี่ละนี่ละ
แม่
ศูนย์บำบัดและฟื้นฟู
แกงอยู่นี่ละ
เขามาปากซอย
บำบัดปืนผู้พอดีอืม
เพิ่นหูหมดแต่ปากซอยสุดซอยครับก็เลย
แม่นอีหลีติ
ก็เลยมาถือครับ
ว้าตัววะ
เอาอีกไอ้เอาอีกกินหลายๆ
เอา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 กินไปกินไปกินไปซอยมา อืม
อือหือ
อืม นี่ครับ โอ้
เอาเนื้อแดงๆมันครับมา
ครับเอาเลย
อืม
อื้อหือ
เนื้อสดๆเลยพี่น้อง
จุจุจุสดโอ้เดืองามครับ
จัดจัดจัดเลยครับ
สุดยอดสุดยอด
เอา สุดยอดเลยครับ บ่ต้องจำแจ่วแซ่บเลยครับ
อืมจำเนื้อ
จำอยู่
อันนี้เนื้อสุกเด้อพี่น้อง
แซ่บอันนั้นสุกครับเฮียตั้มแล้วมากินดิบครับผม
มาส้นกัน
กะฮู้ๆนี่แหละ เจ้าไปดึงออกให้หยังคำเดียวคือข่อย
ตับ
แม่นบ่
พันพันพักเลยครับเนี่ยมันค่อยคักครับพี่น้อง
อืมอืม
โอ้โหเงินเงินเงินหมูเจ้ากินได้เอาเอาก่อน
เอา
ส้นกัน
ของแท้ครับ
คุยครับแก้วต้องคุยครับ
โอ้โห
อืมของแท้เลยสุดยอดครับ
อืม
แบบ
โอ้ย
ลองมา
นะฝนมาเด้อนี่
ก็จะมานะครับพี่น้อง
อืม
โอ้
มันน่ะ
โอ้พี่น้องพี่น้อง
มา
ฝนกับลมมาอีหลี
มาแล้วพี่น้อง สังกะสีปิวเลยครับพี่น้อง
โอ้ย
เออมันเจ็ดข้อกูเด้อ โอ้แม่นครับแม่นครับโอ้พายุเขาอยู่เจ้า
ไป
ฮะ
ลมมา
หนีฝนตัวพี่นี่
ครับผมลูกหลานอยู่ขอได้ปะเนี่ย
ก็บอกพ่อแม่พี่น้องมันตีกันน่ะ
ฝนไล่ฝนไล่พี่น้องเดี๋ยวมันจะถือกล้อง
วงลมมันถูกมันข้างๆก็เกิดหอนไปหอนมาอยู่
เอาพี่น้องการกระทำใดว่าจาใดบ่สุภาพผมทีมงานร้อยสี่แล้วก็ไอ้ไส้ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมมายามเนาะครับ
ครับผมฝากน้ำด้วยครับช่องหนัง
ฝากช่องบ่าวอุบลสาวยโส Channel ด้วยครับฝากไป
บ่าวบุญ
บ่าวบุญสาวยโส Channel
บ่าวอุบลครับ
บ่าวอุบล
บ่าวอุบลสาวยโส Channel ครับผมฝากน้ำนะครับผม
เป็นกำลังใจให้น้ำเด้อครับพี่น้องคนอีสานบ้านเฮา
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นน้ำนะครับโอ้เพิ่นมาเล่นน้ำกะ
กำลังแซ่บๆเดี๋ยวเฮาไปหลบฝนอยู่พุ่นไอ้
แล้วแซ่บฝนมาครับฝนมาฝนมาครับ
สวัสดีนะครับ
ครับผม
ฝนตกพี่น้องฝนตกโอ้ย